บ้านละลม ลู่วิ่งที่สองอนุบาลภูสิงห์ลู่วิ่งที่สามบ้านศาลาลู่วิ่งที่สี่บ้านนากราวและลู่วิ่งที่ห้าเคียงสิริบ้านโพทอง
เราจะทำการแข่งขันรายการที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า เสร็จสิ้นแล้วจะมอบเหรียญรางวัลเพื่อเป็นเกียรตินักกีฬานะครับ น้องอดิศักดิ์ถ้าเรียบร้อยแล้วธงเขียวด้วยนะครับ
ขออนุญาตทบทวนลู่วิ่งนะคะลู่วิ่งที่หนึ่งบ้านละลม ลู่วิ่งที่สองอนุบาลภูสิงห์ลู่วิ่งที่สามบ้านศาลาลู่วิ่งที่สี่บ้านนากราวและลู่วิ่งที่ห้าเคียงสิริบ้านโพทองค่ะ
ลง ต่อไปจะปล่อยตัวนักกีฬารายการที่ศูนย์สามสี่ สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรสิบสองปีหญิง ในรอบคัดเลือกกลุ่มที่หนึ่ง ปล่อยตัวนักกรีฑารายการที่ศูนย์สามสี่ออกไปแล้วนะครับสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรสิบสองปีหญิงในรอบคัดเลือก ฝ่ายเครื่องเสียงเปลี่ยนไมค์ไอเปลี่ยนในนั้นให้พี่หน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ
เกือบเกือบเกือบ